ตอนนี้กระทงซูโม่ก็ไปแล้วนะครับ นี่ไง อันนี้นะฮะ ไปแล้ว ไป ไปแล้วครับ ไปแล้ว
เหมือนตั๊กแตนชลดา
สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราก็มา
ทอง
งานลอยกระทงนะครับ ที่งานวัดนะครับวันนี้ซูโม่จะมาลอยกระทงนะฮะ
โพเงินโพทองลูกเลยโพจำลองโพตรัสรู้นะลูกนะ
วันนี้ซูโม่แต่งชุดไทยมาด้วยนะครับเดี๋ยวให้ดูชุดไทยซูโม่ก่อน
ต้นลูกบรมครู โพ
ซูโม่สวัสดีครับก่อน
ตรัสรู้นี่เป็นครู
สวัสดีครับ ซูโม่วันนี้มาทำอะไร ลอยกระทง มางานวัด มาลอยกระทงใช่ไหม เดี๋ยวเราไปดูงานกันเลยนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ วันนี้ซูโม่ก็เตรียมกระทงมาด้วยนะครับ
อย่างนั้นนะครับ
ไปเลยวันนี้คนเยอะมากเพื่อนๆนี่มีมหรสพมีไฟสวยๆด้วยนะครับ
หรือจะทำครบ9 องค์ก็ไม่ว่ากัน ท่านเอาแต่ตังก็มาแลกตรงนี้ก็ได้
เนี่ยซูโม่มีกระทงด้วย
ครับแลกสักหนึ่งพันท่านเอาพุทธังเอาสตังใส่ลงไปในตู้
นี่คือกระทงของซูโม่นะครับ เป็นขนมปังนะครับ
สัก20 บาทนะครับแล้วก็เอาตังมาตักบาตรกัน
นี่นะฮะ เราจะมาลอยกระทงกัน นี่ สวยไหม สวยไหม อ่ะถือเอา นี่ฮะ เดี๋ยวเราไปเดินข้างหน้าดูก่อนนะครับ
อ้าวแม่โพเงินโพทองโน่นที่ต้นกล้วยนะจ๊ะแม่จ๋า
คนเยอะมากเลยเพื่อน นี่ข้างล่างก็จะเป็นกระทงนะ ไม่ตามน้องเหรอ ไม่วิ่งตามน้องเหรอ
อ้าวใครจะติดโพเงินโพทองก็ที่ต้นกล้วย
นี่ครับเพื่อนๆ
โพเงินนะโพของพ่อ
ก็จะมีของขายด้วยนะครับ
โพทองนะโพของแม่นะ บูชาคิดถึงพ่อถึงแม่
นี่เขาจะลอยกระทงกันข้างล่างเนี่ย
ก็โพเงินโพทองต่อไปแม่เสียงจะดีเหมือนตั๊กแตนชลดา ขอให้
ตอนนี้ซูโม่ก็กำลังวิ่งอยู่นะครับ
แม่ ผิวพรรณผุดผ่องไม่เป็นรองนางสาวไทยก็แล้วกันนะจ๊ะ
นี่อันนี้ก็จะเป็นกระทงนะเพื่อนๆนะ
วันนี้ให้เป็นของขวัญของฝากนะจ๊ะแม่จ๋าให้เป็นของฝากก่อนที่จะจากลา
เยอะเลยเพื่อนๆ
แม่จงเก็บความดีนี้เอาไปรักษาเอาไปเป็นเกราะป้องกันตัวเอาไปเป็นรั้วป้องกันภัยคืนนี้ให้นอนหลับฝันดีตื่นมาจะได้มีสตังค์ใช้
ลอยนี่นะ นี่เพื่อนนะ ซูโม่ไปไหนเนี่ย
ต่อไปจะทำอะไรก็เจริญเจริญ
ให้ซูโม่มาลอยกระทงก่อนค่อยไปเล่นนะครับ
สาธุสาธุสาธุ
เดี๋ยวไปตามซูโม่ก่อนนะครับ ซูโม่ไปไหนแล้วเนี่ย ซูโม่ลูกมาลอยกระทงก่อนลูก
ผู้ใดเป็นเจ้าของ
มาลอยกระทงก่อนค่อยไปวิ่งเล่นเนาะอ่ะถือ
ได้นะครับทะเบียนรถ 774นะครับ
ให้ดี ถือสองมือลูกถือสองมือ
ไปที่รถของท่านด่วนเลยนะครับถ้าไปแล้วก็ขออภัยด้วยนะครับ
ไปลอยกระทงก่อน
ท่านอย่าไปคิดว่าแพง
ตอนนี้เราก็รอคิวปล่อยกระทงอยู่นะครับเพื่อนๆนะรอพี่เขาออกมาก่อนแล้วก็
อ้าวว่ากันคนน้อยทำบุญรูปหล่อ ทำบุญกันก่อนลูก
ซูโม่ถึงจะได้ลอยนะครับ
พุทธังเอาสตังใส่ตู้ลงไปตามความประสงค์
นี่ซูโม่ รอก่อนนะครับ ตอนนี้กระทงซูโม่ก็ไปแล้วนะครับ นี่ไง อันนี้นะฮะ ไปแล้ว ไป ไปแล้วครับ ไปแล้ว นี่ โอเคนะฮะทีนี้เดี๋ยวเราก็ลอยกระทงเสร็จแล้วนะครับ เราจะไปเดินเล่นต่อนะเพื่อนๆนะ นี่จะมีกระทงใหญ่ด้วยนะเพื่อนๆนะ โอเค เดี๋ยวเราไปเดินเล่นงานวัดกันต่อครับเพื่อนๆ
รู้สึกว่า
ตอนนี้ซูโม่ก็ได้ของเล่นใหม่นะครับ เป็นลูกโป่งนี่ลูกโป่งเครื่องบิน ซูโม่ได้ลูกโป่งเครื่องบินใช่ไหม สวยไหม
ท่าน้ำนะครับ
สวยนี่ครับเป็นลูกโป่งเครื่องบินแบบนี้นะเพื่อนนะ
ฉะนั้น 1ปีมี1 ครั้ง แล้วก็
2 1 8ไปพ่อตรง
ต้องไปขอขมาพระแม่คงคากันที่ท่าน้ำกันซะก่อนให้หนูนับตังค์ดูก่อน
ไป
นั่นลูก
ตัวเดียวขึ้น
เอาละติดตลิ่ง
อร่อยไหม
ทักทายชายหญิง
โอเคนะครับเพื่อนๆเดี๋ยววันนี้เราก็พอเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะปล่อยให้ซูโม่เนี่ยเดินเล่นงานวัดก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนซูโม่สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้านะครับอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับผม
เลขตัวเดียวขึ้นตามได้เลยนะครับทางนี้เลข